สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News บอสบิ๊กพูดอะไรกับน้องคอปเตอร์และย่า หลังจากที่คุณย่านะคะได้พาน้องคอปเตอร์มาหาบอสบิ๊กเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งย่าน้องคอปเตอร์ก็ได้โพสต์ซึ้งโดยในเพจ Facebook ย่าน้องคอปเตอร์ก็ได้โพสต์ข้อความประมาณว่าขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาสย่ากับน้องคอปเตอร์ได้มายืนบนเวทีโตเกียวมิวสิก ถ้าไม่มีบอสบิ๊กคงไม่มีวันนี้ ย่าจะบอกสอนหลานผิดพลาดประการใด ย่าขอโทษ แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะ ซึ่งโพสต์นี้ของย่าน้องคอปเตอร์ ก็น่าจะโพสต์หลังจากที่ย่ากับน้องได้เข้าไปพบบอสบิ๊กในค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วนะคะ และเมื่อวานระหว่างที่บอสบิ๊กได้นั่งไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็ได้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ เข้าไปคอมเมนต์ว่าเมตตาน้องคอปเตอร์หน่อยนะครับนะคะ โดยบอสบิ๊กก็ตอบกลับไปว่าเมตตาทุกคนนะครับ และบอสบิ๊กก็เล่าอีกว่าวันนี้น้องคอปเตอร์กับย่าก็เข้ามาและก็มาเล่าบอกงานบุญขึ้นบ้านใหม่และนิมนต์พระมาขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งน้องคอปเตอร์ก็คอปเตอร์ก็มาเล่านะคะ มาบอกมาเชิญบอสบิ๊กด้วยนะคะ ซึ่งบอสบิ๊กก็เล่าประมาณนี้นะคะ และน้องก็มาเชิญไปงานอยู่บอสบิ๊กพูดอย่างนี้นะคะ บอสก็ตอบว่าคงไม่ได้ไปเด้อจะไปทำบุญกับ เอฟ ซี เขา แต่บอสก็บอกกับน้องว่าจะโอนเงินไปร่วมทำบุญด้วยอยู่ และบอสก็ได้สอนให้น้องคอปเตอร์ตั้งสติ อันไหนมันดีก็ทำเอา ซึ่งย่าน้องคอปเตอร์ก็ได้โพสต์ขอบคุณอย่างที่แอดได้พูดในต้นคลิปนะคะ และหลังจากที่ย่าน้องคอปเตอร์โพสต์ขอบคุณบอสบิ๊กนะคะ ก็มี เอฟ ซี ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่างท่านแรกก็บอกว่าสู้ๆค่ะคุณย่าและน้องคอปเตอร์ ย่าทำถูกต้องแล้วค่ะ ค่อยๆปรับเปลี่ยน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะย่า เราจะไม่ลืมบุญคุณผู้ที่มีพระคุณกับเรา ถ้าไม่มีบอสบิ๊กก็ไม่มีคอปเตอร์ในวันนี้ รักทุกคนค่ะ อยู่ตรงนี้ดีแล้วปรับปรุงตัวนิดหน่อยขยัน แกะเพลงอย่าไปรับงานนอกโดยไม่บอกอ่าผู้จัดหรือบอสนะย่ามันผิดกฎ ถ้าเขาเอาออกอนาคตน้องแทนที่จะดังเป็นอีกที่รักและสงสารน้องนะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าพาน้องเข้าไปหาบอส ขอโทษทุกคนบอสแกเป็นคนจิตใจงามมากๆสู้ๆนะคะย่ากับหลานสิ่งที่ย่าควรทำก็คือหน้าที่ผู้ปกครองน้องค่ะ ควรดูแลใส่ใจน้องให้มากกว่านี้คอยบอกคอยสอนน้องอันไหนดี อ่า ไม่ดีอันไหนควรไม่ควรดูแลการใช้ชีวิตประจำวันของน้องด้วยค่ะตื่นนอนควรมีวินัยอาบน้ำแปรงฟันย่าควรใส่ใจนะคะไม่ใช่ปล่อยผ่านอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันชี้แนะเนาะเป็นการช่วยติเป็นการติเพื่อก่อนนั่นเองนะคะก็จากความหวังดีเหมือนบอสบิ๊กก็เช่นกันนะคะเนาะก็เหมือนเป็นผู้ปกครองของน้องคอปเตอร์นะคะดูแลทุกอย่างรวมทั้ง ให้ที่พักเนาะแล้วก็บอกสอนอย่างที่บอสบิ๊กว่านั่นแหละเนาะก็คือให้มีสติอันไหนดีก็ควรทำเอาอย่างที่บอสบิ๊กพูดนะคะ เอฟ ซี ก็เหมือนกันนะคะคอยบอกคอยสอนน้องคอปเตอร์รวมทั้งชี้แนะคุณย่าด้วยนะคะ อ่าอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเริ่มต้นใหม่ค่ะครอบครัวเดียวกันย่าน่ารักเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะคอมเมนต์ส่วนมากจาก เอฟ ซี ก็จะเป็นการชี้แนะแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจนะคะดีแล้วย่าอาจจะลำบากตอนนี้นะคะก็อาจจะหมายถึงว่าลำบากในการสอนลำบากในการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของน้องนะคะแต่อาจจะสบายตอนหลังอดทนเอา เพื่อหลานจะได้เป็นศิลปินที่ดีเป็นกำลังใจให้ผิดก็ต้องยอมรับผิด อันไหนมันไม่ดีไม่เข้าท่าก็อย่าทำ อะไรต้องบอกบอสบิ๊กก่อนโกกิผู้จัดการก่อนเสมอนะคะคุณย่าสู้ๆนะคะย่าค่อยเป็นค่อยไปค่ะเดี๋ยวก็ดีค่ะสู้ๆค่ะคุณย่ากับน้องแข็งแรงมากๆคิดดีทำดีนะคะเป็นกำลังใจให้คุณย่าและก็บักหลานะครับ อ่าทุกคนก็เห็นดีเห็นงามนะคะที่ หลังจากที่คุณย่ากับน้องคอปเตอร์ได้เข้าไปหาบอสบิ๊กนะคะเนาะทุกคนก็ดีใจแล้วก็ชื่นชมคุณย่ากับน้องคอปเตอร์ด้วยว่าประมาณว่าทำถูกแล้วเป็นกำลังใจให้สิ่งที่ย่าควรทำก็คือทำหน้าที่ผู้ปกครองให้เต็มที่เนาะอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำใครเตือนอะไรก็ต้องฟังบ้างและก็นำมาแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง อย่าเป็นผู้ใหญ่ที่น้ำเต็มแก้วอย่าโกหกสังคมแล้วก็ ตัวย่าก็จะเสียหาย ไม่เป็นอะไรหรอกเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เด็กเขายังต้องใช้ชีวิตหาเลี้ยงชีพอีกนานนะคะ ต้องใช้ชีวิตหาเลี้ยงชีพอีกนานถ้าผู้ปกครองพาเดินดีเด็กก็เดินตามในทางที่ดีในทางที่ถูกในทางที่ควรนะคะสังคมเส้นทางวงการนี้มันแคบใครทำอะไรไม่ดีเขาก็เห็นกันหมดถึงกันหมด ผมพูดเพราะห่วงเด็กนะคะจากท่านนี้นะคะก็ทุกคนนะคะที่แสดงความคิดเห็นส่วนมากก็จะห่วงอนาคตของน้องคอปเตอร์นะคะดีแล้วเนาะหลายๆคนก็บอกว่าดีใจด้วยกับย่าและน้องเป็นกำลังใจให้ย่าและน้องคอปเตอร์เรียนให้จบเด้อลูกคุณย่าพาน้องไปรักษาด้วยนะคะทำถูกแล้วค่ะมีอะไรก็พูดคุยกันกับบอสปรึกษาบอสถ้าน้องอยู่ที่โตเกียวมิวสิกอนาคตน้องคงไปได้ดีเพราะแม่แม่ เอฟ ซี ก็รักน้องเยอะได้ยินแบบนี้ก็ดีใจแทนน้องคอปเตอร์ขอให้หายไวๆครับผม ย่ามีอะไรก็ อย่าออกสื่อเพราะมันจะกระทบถึงน้องนะคะแค่ย่าดูแลเอาใจใส่น้องให้น้องทานยาอย่างต่อเนื่องค่อยๆสอนอย่างมีเหตุผลพูดจากับน้องเพราะเพราะเพราะนะคะย่า สงสารน้องค่ะย่าช่วยกันดูแลน้องเดี๋ยวน้องโตค่ะย่าขอส่งกำลังใจให้น้องนะคะบอสเขารักเด็กๆทุกคนขอแค่เชื่อฟังบอสอนาคตน้องจะไปได้ไกลค่ะย่าทำอะไรให้ปรึกษาบอสก่อนออกสื่อเพราะน้องมีค่ายมีนามสกุลโตเกียวมิวสิกนั่นเองนะคะทุกคนก็ เห็นดีเห็นงามกับคุณย่ากับน้องในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมคลิปท้ายๆนะคะคลิปตัวอย่างเนาะที่บอสได้พูดถึงน้องคอปเตอร์กับคุณย่านะคะ จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อร่อยเขียวหวาน อร่อยมาก อือ
เนาะ
ตาปัว
สาคูแซ่บเลย
แล้วแล้วแล้ว
ขอ เมตตาน้องคอปเตอร์หน่อยนะคะ
ใส่ถั่วด้วย
เมตตาคนแบบพี่น้อง มือนี่มือนี่น้องกับมาอยู่มาบอกมาเรามาเรางานบุญอยู่
เออ ไม่เหมือนกัน
น้องฝากช่องมาฝากเด้อล่ะ
มาเรามาขอบคุณอยู่อืมมาเรามาบอกขอบคุณอะไรนี่อยู่มาเราเรื่องว่าวันที่เจ็ดมันมีการนิมนต์พระ ไปอยู่บ้านขึ้นบ้านไม่
บ้านนั้นอยู่ใส่
ที่ถาดบอก
อุดรเลยเหรอคือที่จะขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่อยู่บ้านฝาง
ซื้ออยู่นี่ได้อล่ะ บ้านฝาง
เอาอยู่นี่เหรอ
บ้านฝั่งหรือชุมแพเลยหรือเปล่า
อยู่บ้านฝาง
ก่อนก่อนถึงบ้านฝาง
ก่อนถึงบ้านฝาง
อำเภอเมืองบอก
เออ อำเภอบ้านฝาง เดา
ก่อนถึงบ้านฝางเลย
ขอนแก่นแหม่ที่เขาที่เขา
ที่หนองกรุงอ่ะ
บ้านตามคือเพื่อนอย่างไร
กับคนกับคนแก่
คนขอนแก่นนะคะเนี่ยคนขอนแก่นนะคะ
ที่เราผ่านเมื่อวานไงที่เราผ่านเมื่อวานอำเภอ
อำเภอเมือง เออ
หน้าบ้านทุ่มอ่ะ
บ้านฝาง
นี่อยู่แต่อำเภอเมืองค่ะเลย
เลยเลยบ้านทุ่มไป
เลยเลยเลยสี่แยกบ้านทุ่มไป
อำเภอเมืองนี่ไม่รู้จักแล้ว
อะไรนะ
อยู่ในเมืองเลยอำเภอเมืองไป
ในเมืองเลยเหรอ
ไม่รู้จักแล้ว
ในเมืองมาก
เนี่ยเมือง
หมู่บ้านเดี๋ยวอยู่ใจจัง
เมืองบ้านนางงามเลย
เขาไม่เซเว่นหรอเด้อ
เอามีอะไรบอก
ไม่เรากำลังฝาก
มึงไง กำลังสั่ง
ตรงเขาเริ่มขบวนไง
อืม
เซเว่นติดข้องน้ำเด้อ
อืม
ไปเปิดไปรวมงานเปิดเซเว่นบอ
น้องก็มาน้องก็มาเชิญไปงานอยู่ก็เรียกว่าไม่ได้ไปเด้อเดี๋ยวจะโอนเงินไปทำบุญด้วยว่าวันที่เจ็ดเนี่ยเขาจะทำบุญกับ เอฟ ซี เขาอืมเขาเรียกว่า เขาเรียกนั่นแหละบอกกับเพื่อนล่ะ สอนตั้งสติตั้งสติละพี่น้อง เฮ็ดเอาเนี่ยมันดีก็เฮ็ดเอาอีหยังใส่บกส่วนยัง ฉันมาส่งให้มันหายเพราะแปลกเพราะหอมอืมอืม
เออ
ไล่สดเด้ออะไรกันไ
ว่าแม่นแดนเซอร์
ตรงไหนอีอุ้ย
ว่าว่าว่าไปแล้วว่า ว่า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 ฉันใส่ส่งได้แดนเซอร์วันนี้แม่ ปาติโทกูซื้อมาแจกอยู่ในส่งได้แดนเซอร์เนี่ย ซื้อมาแจกคนละสิบตัวนี่
มันก็มีแต่ผู้ชายอยู่เนาะมันก็
บ้านเนี่ย พอไปไปส่องห้อง
เขาต้องถอดทิ้งกันเพราะมันเปียกไง
ไปส่องเบิ่งห้องมันบ่บ่แปลกใจที่แล้วส่งส่งได้มันหาย เงินเต็มห้องเลยนอนก็ไปส่องมาป้าดปวกศูนย์นอนเหมือนกล่องเงินกล่องห้องตัวนี้ใช่ครับผมกำลังพูดอยู่ทำไม
เออ
นอนมาไล่เต็มบ่มีมาไล่แจกพี่น้องมาไล่เต็มห้อง เอฟ ซี แบบ อุ้ยนี่ไงเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี มาเซอร์ไพรส์ เนี่ย
จากอังกฤษ
อืมเดี๋ยว
แม่หักอะไรอย่างบ้าง
ช่อนึงไปใส่ สองแม่นบอก
ของแดนเซอร์ไง
แกะแล้ว
ช่วยไหน
ของแดนเซอร์อีกข้อหนึ่ง
อันนั้นของแดนเซอร์
อันนี้ของ
อันนั้นคือของเขารวมกันใช่ไหม
เจ้าเจ้าเดียวกันใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้ขอบคุณแม่ครับ
จากอังกฤษ
จากประเทศอังกฤษ ยูเค
อ๋อ
เหลี่ยมแมบแมบแมบมันไก่
เปิดไฟแมว
ให้ นี่มันลูก
เป็นน้ำมันหน้าไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เสนเหลี่ยมตอนแรกสกุย
เปิดตรงไหน
ไม่เปิดได้อยู่นะ
เหลี่ยม
เปิดตรงหลังมือบอสนะคะ
เออ เข้าขา
มันเหมือนอะไรอ่ะ
เหลี่ยมเหลี่ยมว่างไป
นี่แม่
ก็ปิดไฟปิดไฟ
ไหมว่างไปหลังเวทีเมื่อกี้
แล้ว
แล้วข้างบนตรงนี้ค่ะ ตรงนิ้วโป้งบอส นิ้วโป้งบอสอยู่ชอของเทิงชอของเทิงบนค่ะ
เปิดเปิดแล้วแม่
นี่มองเลยค่ะ พ่อแม่เป็นคนคุ้มหามองปิดรถเหลี่ยมทั้งรถ
ใส่อันใส่ใส่สบายถึงวันเกิดเลย
เนี่ย
แกยังว่าว่างไปอุ้ย
สวยอยู่ สวยอยู่
ต้องปิดไฟดูหลังปิดไฟ
แล้วเข้าว่างใหม่ทั้งเครื่องยังสินอนว่างนอนใหม่ยังสิไหม
นั่นแล้ว อยู่หลังเวทีบ้างแบบเอ้ามันอย่างนอกอ่ะ
แต่น่าต้องขอบคุณด้วยจากอังกฤษเลยความตั้งใจของ เอฟ ซี ก็คือทำช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์บนเวทีของคุณแม่เปลี่ยนหน่อย
เออ
แต่ว่าไฟก็อยู่ น่ารัก
อุ๊ย
บ่ได้คอยบ่ได้ช่อดอกไม้ไงแบบนี้โดดแล้วดิ
แกเอาไปทำชุดเร็วอุ้ย
คอยเห็นแต่สุดอัน เนี่ยน้องน้องลูกๆเต่าๆโตเกียวได้เขาก็ดีใจแล้วแต่ว่าข่อยคงจะได้ยังไงสิ แต่ว่าวันเกิดมีคนถามที่อยู่มาหลายแห้งให้ทักเข้าไปในเพจโตเกียวมิวสิคเลยแล้วแอดมินเขาจะเอาที่อยู่ให้ เวลาส่งของขวัญมาให้บอสก็ จะอ่านจ้านะชอบเอาให้บอสให้บอสเด้อ
แมน
ส่งก่อนวันที่สิบส่งให้ถึงก่อนวันที่สิบสองบอ
จะจะได้เปิด
เส้นเส้นจะเอาไป
มีคนถามที่อยู่ด้วยเนาะอุ้ยเนาะ
เยอะอยู่
ไอ้อุ้ยส่งไปแล้วตรงระบุว่าเป็นผู้ใดเพราะว่าผม
ส่งไปแล้ว